สวัสดีครับ ผมกราวนายพระเครื่อง จากคลิปที่แล้วที่ผมได้แนะนำพระคำข้าวรุ่นพิเศษหลวงพ่อนั่งตั่งกันไปแล้ว วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำพระคำข้าวรุ่นพิเศษหนึ่งรุ่นที่พุทธาภิเษกพร้อมกันแต่ลักษณะพิมพ์ต่างกันนะครับ ซึ่งรุ่นนั้นเรียกว่าพระคำข้าวรุ่นพิเศษ ติดพระธาตุ5พระองค์ครับผมพระคำข้าวรุ่นพิเศษติดพระบรมสารีริกธาตุ5พระองค์ มีด้วยกันอยู่2พิมพ์หลักๆเลยนะครับ คือพิมพ์หลังยันนูนและหลังยันจม พิมพ์ยันจมให้เราสังเกตบริเวณด้านหน้ายันอุณาโลมจะมีลักษณะที่เล็กและจะต้องมีเส้นนูนบริเวณด้านขวามือของเรานะครับ แล้วก็สังเกตบริเวณแขนองค์พระด้านซ้ายมือของเราครับ จะมีลักษณะที่ใหญ่ ตรงบริเวณซุ้มเรือนแก้วรอบองค์พระเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเล็กกว่าพิมพ์ยันนูน ตัวหนังสือด้านล่างจะเขียนว่าวัดท่าซุงครับด้านหลังยันจะจมลงไปในเนื้อองค์พระครับ ด้านล่างจะเขียนว่ารุ่นพิเศษพระราชพรหมยาน แล้วก็อุดผง ตรงนี้ต้องดูเหมือนกับพระคำข้าวรุ่นพิเศษหลวงพ่อนั่งตั่ง อุดผงพระคำข้าวลักษณะเหมือนกันเลยครับ มี3สี และตัวหนังสือเนี่ยจะจมลงไปในเนื้อพระครับ และบริเวณขอบข้างก็จะมีลักษณะเหมือนกับพระคำข้าวรุ่นพิเศษหลวงพ่อนั่งตั่งเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูพิมพ์ยันนูนกันพิมพ์ยันนูนเนี่ยเราสังเกตบริเวณด้านหน้าเลยครับ พิมพ์องค์พระแตกต่างกันอย่างชัดเจน ดูจากยันอุณาโลมทั้งสองฝั่ง จะมีลักษณะเส้นที่หนาและใหญ่กว่าครับ แต่จะไม่มีเส้นนูนบริเวณขวามือเหมือนพิมพ์ยันจมครับ ซุ้มเรือนแก้วแล้วก็องค์พระเนี่ยจะใหญ่และหนากว่าเลย เรียกได้ว่าดูล่ำกว่าก็ได้ครับด้านหลังยันจะนูนออกมาจากเนื้อพระครับ ผงอุดก็จะมีลักษณะสีเดียวกันนะครับและจริงๆมีอีกพิมพ์หนึ่งครับที่หลายท่านคิดว่าเป็นพระเก๊เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้พบเจอคือพิมพ์หน้ายันจมแต่หลังยันนูน สังเกตบริเวณด้านหน้าจะเป็นหน้าพิมพ์ของยันจม ยันอุณาโลมจะเล็กและมีเส้นนูนเป็นแท่งนะครับขวามือ
แต่ด้านหลังเป็นแบบของพิมพ์ยันนูนครับ
พิมพ์นี้ถือว่าพบเจอน้อยเหมือนกันนะครับ เผื่อบางท่านมีจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดว่าเป็นพระเก๊ สิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยก็ต้องดูผงอุด ต้องจำสีผงอุดแล้วก็ลักษณะของเม็ดพระธาตุอาจจะมีใหญ่บ้างหรือว่าเล็กบ้าง แต่ลักษณะพระธาตุต้องมีประมาณนี้นะครับ บางองค์พระธาตุอาจจะหลุดไป หรืออาจจะมีเกินก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยได้เจอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพระคำข้าวรุ่นพิเศษผมแนะนำนะครับไปเช่าที่วัดท่าซุงหรือบ้านสายลมได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจำนวนตอนนี้เหลือมากหรือเปล่าพุทธคุณนี่โดดเด่นรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภค้าขายคล่องตัวแคล้วคลาดแต่ก็ต้องบูชาควบคู่กับพระคาถาเงินล้านไปด้วยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยถ้าพี่ๆท่านใดชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่มีพระหลวงพ่ออยากแบ่งให้ผมบูชาก็ส่งมาได้ที่ LINE @gnts19 หรือว่าลิงก์ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะมีไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องหลวงพ่อฤาษีทุกวันพุธและวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรงทางเพจกราในพระเครื่องยังไงไปกดถูกใจเพจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้สวัสดีครับ